ทุกครั้งที่ผมมีความรักนะ ผมมักจะเป็นคนบอกเลิก ผมมักจะเป็นคนบอกเลิก ต้องบอกตรงๆจากใจเลยนะ ผมไม่ค่อย get ว่ะ คนที่แบบมีชู้แบบ
อืม
คุยหลายคนเนี่ย มัน ไม่ จริงตอนนั้นนะคือผมพบคนหนึ่งที่มาเก๊า
อ่า
แล้วผมก็ต้องบินมาที่อเมริกา
อ๋อทางไกล
ทางไกลใช่ ซึ่งมันผมสามคนผมคบทางไกลทั้ง3คนเลย ก็คือคนแรกประมาณอยู่ที่ประมาณ2 ปีครึ่ง คนที่ 2 5 ปี
อ่า
คนที่3 6 ปี
คนนี้ครบนะชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง ครบทีชั่วโมงครึ่ง
บางทีก็ต่อบางที
บางทีก็ต่อ
อีกชั่วโมงครึ่ง
เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซีใหม่เวจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ 34 ชนิด ดื่มง่ายอร่อยด้วย อัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ 100% 1 ช้อนเท่ากับผัก 10 กิโลกรัม
นี่
เฮ้ย
แหมผมอยากให้รางวัลคุณ
โอ้ยมันนั่งสบายจังเลยอ่ะ
<laughs> เอ้า
เออเนี่ยแต่ก่อนนะเวลานั่งเก้าอี้มันปวดแข้งปวดขานี่ไม่มีเลยอ่ะ
สบายจริงป่ะ หูยชอบก็ดีแล้วฮะวันนี้ต้องพิเศษนิดนึงเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นถึงระดับ CEO
โอ้
เพราะฉะนั้นมันต้องพิเศษในเก้าอี้ก็ต้องพิเศษ Ergo 10นะฮะเก้าอี้เพื่อสุขภาพนะครับที่พี่นั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น Spacio สีดำนะครับคุณมีเวลาสัก5
อืม
นาทีไหมฮะ
ผมให้คุณ10 นาทีเลย
<laughs> ขอบคุณนะฮะ อันนี้นะฮะผมบอกเลยตรงที่รองคอนะฮะเขาปรับระดับสูงต่ำได้ในองศาที่ก้มเงยได้สะดวกเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับส่วนที่วางแขนนะฮะปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับจะสูงจะต่ำเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเข้าออกบิดซ้ายบิดขวา
ครับ อืม ครับ
ได้หมดเลยนะครับแล้วก็พนักพิงนะฮะก็ปรับสูงต่ำได้นะครับแถมยังปรับความหนืดแบบอัตโนมัติตามน้ำหนักตัวของคนนั่งอีกด้วยบั้นเอวของคุณเนี่ยที่ใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็อย่างหนักหน่วงเนี่ย
ครับ จ้ะ อืม
มันจะถูกรองรับเสริมด้วย
เสริมได้เลยครับ
ยางพารา
โอ้ย
ทำให้นั่งเนี่ยนุ่มสบายมากเป็นพิเศษเลยคุณเห็นที่ผมนั่งไหม
อืม เห็นฮะ
นี่คือรุ่น Ultimate Spacio ฮะรุ่นใหม่ฟังก์ชันครบปรับระดับองศาได้แบบอัตโนมัติสูงถึง 5 ระดับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะ ยังมีเทคโนโลยีเชื่อมพนักพิง แล้วก็เบาะนั่งเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเลย การปรับระดับความสูงของพนักพิงเนี่ยปรับได้ถึง 3 ระดับ ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะไม่ต้องก้มเข้าไปก้มแบบโอ้โหเสียเวลา
ครับ อืม
ปรับสไลด์เบาะกับความสูงต่ำของเก้าอี้ได้เลย และตัวนี้นะครับพนักพิงเนี่ยเป็นแบบ lumbar support รองรับเอวแล้วก็ช่วงหลังส่วนล่างด้วยเช่นกันนะครับ
อื ม
นี่ผมแบบนี้
เอ้ยดีเลยอ่ะ
นี่ เฮ้ยนี่ ไอเนี่ยนะบอกได้เลยพอพักเท้าแบบนี้
ครับ
สบายราวกับนอนราบเลยอู้ตายแล้วมีข้าวเหนียวไหมมีข้าวเหนียวไหม
ไม่นอนราบแบบนั้นครับ
อ๋อครับครับครับถ้าคุณสนใจนะครับเข้าไปสั่งได้เลยที่ช่องทางตามนี้เลยครับพร้อมยัง
สนใจครับ พร้อมสิครับ
เก้าอี้ดีๆก็พร้อมแล้วแขกดีๆก็มาแล้วเขาเป็นระดับ CEO ต้องตัวนี้
เท่านั้น
เฮ้ยเจ๋งๆลุคดีเหมือน
สุดยอด
CEO เลย
เฮ้ยนี่ไอดอลผมเลยนะพี่หอยไม่ดูยูขึ้นเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะใช่ 10 กว่าปีนะ
เห รอแต่คุณรู้จักผมคนนั้นคุณไม่รู้จักคนนั้นคุณไม่รู้จัก
รู้จัก ไม่เดี๋ยวพี่หอย
เขาจะเขาชอบคุณมากนะ
ตอนเด็กเขาเด่นกันอยู่ รายการใช่
เฮ้ย
เขาชอบคุณมากนะ
ผมได้ดูคลิปของเขาตลอดเวลาเช้ามาผมจะเปิดซีเกเชิงเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ดูเขาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนทำทุกไอผมดูล่าสุดน่าจะเป็นไอแบร์เฮาส์
ไปเขา
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
มากินชานมไข่มุกก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมเลี้ยงขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงรอผมบนนั้นเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับได้ครับอย่าไม่เป็นไรขอบคุณมากครับขอให้โชคดีขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะติดตามอยู่นะ
ขอบคุณมากครับ
ผมถามจริงผมจะ นิยามตัวคุณคือคุณทำอะไรวะ
ผมจริงผมคือ CEO ของ Fastwork ครับก็คือทำแค่ Fastwork จริงเวลาผมทำคอนเทนต์ของผมจริงมันน้อยมากๆนะสำหรับผมอะเวลาที่ผมใช้อย่างเช่นสัมภาษณ์อย่างเงี้ยผมถ่ายชั่วโมงครึ่งผมได้อยู่ที่ประมาณ8คลิป
ใช่
คนปกติถ่ายแบบ3ชั่วโมงได้1คลิปทุกอย่างผมจะเน้นเป็น very efficient อะก็คือแบบชั่วโมงนึงผมถ่าย2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะ
ครับ
ยังไงก็ต้องเอาให้คุ้มยังไงก็ต้องเอาแบบ10คลิป20คลิปใช่ไหมครับ
ครับ แต่คุณบอกแล้วว่าคุณจะลงทุกวัน
เหรอ
คลิปคุณจะลงทุกวัน
ใช่ วันละ3คลิปอะไรเงี้ยครับ
วันละ 3คลิป
ใช่
ไม่เห็นผมมาแปลกแล้ว
สบายแบบนี้กลับบ้านไปนอนเถอะครับ
เฮ้ยดีนะครับ อันนี้ก็สปอนเซอร์นะครับโอ้
ดีจริงๆเลยอ่ะ สบายมากเลยอ่ะ
ดูรายการผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอยากจะชวนพี่หอยไปรายการหนึ่ง เนี่ยผมถามหน้ากล้องเลยก็เลย
ไอ้น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่
รายการอะไรนะ
แช่น้ำแข็งแล้วสัมภาษณ์ไป
แกน้ำแข็ง แก
ฮะ
กูดูตูนกูดู
น้ำแข็ง
ตูพี่ตูนเนี่ยนะ
แล้วไร
ใช่พี่ตูนไปแล้ว
พี่ตูนไปนอนในเขาเรียกไอบัสใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
คือไปนอนในน้ำแข็
ไปร้องเพลงใช่
งแล้วก็ สัมภาษณ์ไปด้วยที่ไปนั่งในนั้นน่ะ
อืม
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณบอกไม่ไหวแม่งคือไม่ไหวแต่ถ้าคุณบอกมันไหวมันคือทำได้
อืม ทุกคนไหวหมดนะถ้าพี่หอยไม่ไหวคือคนแรกเลยนะครับ
หมายความว่าไหวเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนั้นน่ะกี่นาที
หลายคนแล้วนะเราทำมาหลายคนแล้ว
เหรอ
มันต้องอยู่กี่นาทีกี่ชั่วโมง
ก็ปกติอะถ้าเขาแนะนำนะครับเขาแนะนำเขาบอกว่าไม่ควรเกิน3หรือ5เพราะเราทำเพื่อคอนเทนต์ไงเราไม่ได้ทำเพื่อสุขภาพก็ไม่เคยต่ำกว่า15เลยครับที่ผมทำมา
โอ้ย
15ทีก็คืออยู่กับแขกรับเชิญแต่แค่ไม่มันเพลินพอมันอยู่ในนั้นนะตอนนั้นนาทีแรกนะโคตรหนาวเลยแต่พอคุยกันนะมันเพลินลืม
มันไม่หนาวเหรอมันไม่เย็นเหรอ
ไม่
รู้ตัวอีกที15ทีแล้ว
เอา
ผมนั่งดูคุณไปเรื่อยผมยังหนาวกระดูกเลยอ่ะเพราะจริงๆมันสั่นเหมือนกันนะแต่พอ
พี่ตูนนี่สั่นตลอดเวลาเลย
มันต้องผ่านจุดที่แบบเอาวะกูไม่ตายอ่ะใช่ไหมไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
คือนาทีแรกอ่ะร่างกายเราฉลาดเนาะร่างกายเราพยายามหลอกสมองเราตลอดเวลาสมองเราจะพยายามหลอกเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราจะตายเราจะตายออกมาซึ่งอันเนี้ยจะเป็น negative thought ก็คือว่าตอนที่เราอยู่นาทีแรกแน่ๆคือว่าสมองเราจะพยายามบอกเราว่าเราจะตายแต่เรารู้กันอยู่แล้วไงว่าเราจะไม่ตาย เราแค่ต้องบอกว่าไม่กูจะอยู่มึงจะเอาไงอยู่จนได้ซึ่งจริงๆมันคือ mindset มากๆเลย burn แคลเยอะมากจริงๆการที่กล้ามเนื้อเราสั่นอ่ะนี่คือ burn แคลอรี่ตลอดเวลานะเพราะตอนที่เรากล้ามเนื้อเราสั่นอ่ะมันคือกล้ามเนื้อพยายามสร้างความร้อนให้ตัวเอง so เรา burn แคลเยอะมากดีกว่าวิ่งอีกครับ
มันไม่ช็อกก่อนไม่ใช่ว่าว่านอนๆไปเกิดมันตึ๊กช็อก
ไม่
มีใครเคยตายด้วย
ยัง
โทษทีนะ
ยังครับ
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ปกติเขาแช่กัน 3-5 ทียังแต่รายการผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะเราแช่กันหนัก
ไม่ชวนกู
แล้วมาชวนกู
ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า
ผมอ่ะไม่เคยเห็นคุณออกรายการแบบนี้
อ๋อไม่เคยเลย
ผมไม่เคยผมเคยเห็นแต่คุณไปสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่า Fastwork ในสิ่งที่คุณทำ
คือเขาไม่ชวนนะครับคุณรู้ไหมครับว่าผมอ่ะบอกต่อหน้ากล้องเลยผมอยากออก Buffalo Gag มาก
อ๋อหอยเบียร์
ชวนผมหน่อยชวนผมหน่อย
อ๋อเดี๋ยวบอยเบียร์ให้เดี๋ยวบอยเบียร์ให้
อยากเล่นคืออยากเล่นตลกจริงๆผมเพราะผมดูพี่หอยตั้งแต่เด็กใช่เป็นความไปใฝ่ฝันของผมที่แบบจริงๆแบบสำหรับผมนะพี่หอยเอยพี่หม่ำเอยพี่โน้ตเอยไอชอบมาก
ชอบ
จริงๆลองจินตนาการนะเพราะตอนเด็กๆผมพูดไทยไม่ได้นะทุกคนผมพูดไทยไม่ได้เพราะพ่อแม่แบบทิ้งผมตั้งแต่อายุ13เนี่ยผมทิ้งพูดไทยผมไม่มีโอกาสในการพูดภาษาไทยเลยซึ่งตอนที่อยู่อเมริกาก็ไม่มีคนไทยไม่มีคนไทยนะแล้วผมไม่เคยอยู่แคลิฟอร์เนียผมอยู่ฝั่ง East Coast อย่างเดียวซึ่ง East Coast ไม่มีคนไทยเลย ซึ่งโอกาสที่ผมพูดภาษาไทยได้คือฟังภาษาไทยได้คือดูละครแต่ว่ามันภาษาละครภาษาเป็นทางการเกินไปพวกแบบหยาบๆสแลงก็คือพี่หอยนั่นแหละ
พี่ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันน้อง
จริงๆมันถึงคุยกันรู้เรื่องไงใช่ไหมครับพี่โน้ตเอ่ยพี่หอยเอ่ยคือสอนให้ผมรู้ว่าอ๋อจริงๆครับคุยกันแบบนั้น
คุยกันธรรมชาติว่างั้น
แล้วเราเคยด่าใครไหมอย่างนักคอมอย่างเงี้ยนักคอมก็จะมีแบบ
ผมชอบมาก
นักคอมเขาชอบ
ชอบมากผมพูดทุกซีนอ่ะชอบมากผมดูวนไปวนมาทุกวันนี้ผม
ไหนลองพูด
ลองด่า
ด่าสมมติเป็นนักคอมแล้วด่าพี่
โอ้
ไม่เป็นไรไม่ถือว่าไม่ต้องด่าพี่ก็ได้พูดคำนั้นได้ไหม
เสือซ่อนเล็บจะไปกลัวอะไรวะมันต้องช้างซ่อนงา สักให้เด็กมันดู
เสือซ่อนเล็บแต่ผมไม่เอาอ่ะขอเป็นช้างซ่อนงา สักให้เด็กมันดู เข็มตัวเนี้ยมันกลัวอะไรวะกลัวไปได้แค่เข็มมันจะบ้ากันหรือไง
ผมชอบนครมากผมชอบนคร
ครับผมนี่คุณป๋องเขาพอพูดถึงชื่อคุณ CK เนี่ยเขานึกถึงว่าเอ้ยเขาทำธุรกิจน้ำหอมเหรอ
ผมมาหลังเขาผมมาหลังเขาครับ
ตอนแรกเขาเชื่อเฮ้ยเจ้าของไอ้นี้บอกว่าน้ำหอมเข็มขัดเสื้อผ้าอะไรบอกว่า
เออ CK
ก็ยังดีก็ยังดีอ่ะบางคนบอกว่าเป็นเจ้าของกางเกงในเลยอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อ
ใช่ก็ยังดีน้ำหอมก็ยังดีครับ
อ เห็นไหมน้ำหอม CK ไงกางเกงใน
ใช่ใช่ใช่
คาวินคาย
ใช่ และนี่คือรู้จักเขาแล้วนะ คือจริง ๆ แล้วไอ้ Fastwork เนี่ยจริง ๆ แล้วประสบความสำเร็จมาจาก
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านถูกไหม
ใช่ครับ
ก็เราค่อยเข้ามาที่ไทย
ไม่ใช่เพื่อนบ้านครับเริ่มที่ไทยครับแล้วเราไปบุกบ้านอื่นเราเป็นธุรกิจไทยที่บุกบ้านอื่นครับคือจริงๆ
เหรอ อ๋อ อืม
headquarter คืออยู่ที่ประเทศไทยเลยใช่ไหมครับแล้วเราบุกบ้านอย่างเช่นอินโดนีเซียอยู่ที่เวียดนามตอนนี้อยู่3ประเทศแล้วแล้วประมาณ2เดือนข้างหน้าครับผมทำให้คนทั้งโลกต้องมาจ้างคนไทยให้ได้
อืม
ใช่
ใช่ครับ
เพราะเราก็มองว่าคำหนึ่งที่ผมเห็นเขาพูดบ่อยๆเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
จ้ะ ว้าว
ใช่
เพราะเขารักประเทศไทยมาก
รักมากครับแล้วก็อยากจะกระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพเพราะว่าคำที่บอกว่าต้องบอกว่าต่างจังหวัดกับบ้านนอกอ่ะเป็นคำที่ประเทศไทยท่องเท่านั้นนะ
อ๋อ อืม
ผมอยู่อเมริกาทั้งชีวิตเนี่ยนอร์ทแคโรไลนานิวยอร์กบอสตันแคลิฟอร์เนียพวกนี้ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะพวกนี้คือมีศิลปะของเขาใช่ไหมครับถ้าคุณอยากได้financial
อ๋อ
district ก็คือนิวยอร์กอยากได้โรงเรียนที่ดีๆชั้นนำของโลกบอสตัน
ครับ
อืม
อยากจะเกษียณอยากไปดิสนีย์เวิลด์ฟลอริดา
อืม
อยากดนตรีต้องเทนเนสซีฮอลลีวูดต้องแคลิฟอร์เนียคาสิโนต้องลาสเวกัส
แล้วถ้าอยากเที่ยวล่ะ
เกษตรกรครับอยากเที่ยวแล้วแต่ครับไมอามี่ไงครับ
อยากเที่ยวผู้หญิง
ผิดกฎหมายครับวันนั้นผิดกฎหมายครับวันนั้น อันนั้นผิดกฎหมายครับแต่ผมร่วมมุกนี้เขาก็เล่นกับพี่หอยเยอะนะ เพราะผมก็ดูพี่หอยมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
เชื่อแล้วเชื่อไหมว่าพี่หอยชอบเที่ยวเชื่อไหมตอนดู
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าติดใจรัชดาติดใจรัชดา เพราะผมดูได้เด็กจริงเขาบอกอย่างนี้นะเขาลือกันอย่างนั้น
อื ม
เขาลือกัน
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคือตลกหรือความจริงผมก็ไม่รู้แต่ผมแค่ฟังต่อๆกันมา
เออ หนีน้องมาร้องไห้คุณเข้าใจคำนี้ไหม
หนีน้องมาร้องไห้
หนีน้องหนีน้อง
เพราะเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้แต่เข้าใจความหมายไหมอ่ะอย่างเช่นก่อนอ่ะที่ตอนนี้รู้จักไข่ผำไหม
ไม่รู้จัก
ให้ทายว่า ไข่ผำหมายถึงอะไร
ไข่ผำ
เออหมายถึงไข่ผมหรือผมไข่
ผมไข่แปลว่าอะไรอะ ผมเนี่ยไม่เก็ตอะ
ไม่แค่นั้น
เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้
ไม่รู้เขาแสดงว่าเขาไม่รู้แล้ว
เฮ้ยบางคนไม่รู้นะไอ้ไข่ผาม่า
ไข่ผำคืออะไรอ่ะ
ไข่ผำคือเดี๋ยวนี้มันจะเป็นผักที่เรียกว่า
เป็นอะ
superfood มากๆที่จะมีโปรตีนมากกว่าตอนนี้มากกว่าเคลอีกที่เป็นเหมือนแหน
อ่าฮะ
เขียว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 
สีเขียวๆของคนอีสานเขาตอนนี้กำลังมา
อ๋อแล้วประเด็นคืออะไรครับ อ้าวผมถามอยู่ผมอยากรู้ว่ามัน
เขาก็อยากรู้
ผมทดสอบภาษาได้ก่อนว่าคุณรู้จักไหม
อ๋อ อ๋อไม่รู้จักครับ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 
อะไรอย่างนี้ หนีน้องมาร้องไห้คือคำหมายถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ
โอ้โหภาษาไทยก็ได้ครับ
หนี no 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 stop stop
หนีน้องไปร้องไห้
หนี run run fast run
อ่า
Run sister
sister
อ่า
go crying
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 crying crying
crying
crying โอเคโอเคโอเค crying
ไม่ขายมึงอะขาย มึงต้องดูนี่ระดับ CEO ครับ รายการนี้มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เป็นความรักในครั้งแรกและความรักที่เสียใจที่สุดที่ทำให้คุณเสียน้ำตาได้
You understand?
อ๋อเนี่ยเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ Understand understand understand
You understand? Yes, stand.
understand
Okay, stand.
understand
Okay.
เฮ้ย มึงเนี่ยนะกูยังไงอายเขาอยู่
อุ้ยกูชอบตั้งแต่ขายอิงแล้ว
Crying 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 crying
ความรักครั้งแรกคุณมันต้องมีคนเรามันต้องมี
คือผมอะโตมาครอบครัวมันไม่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นเนาะก็แปลว่าจริงๆตั้งแต่เด็กอะผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างขาดความรักจากพ่อแม่อันดับหนึ่ง
โอเค
อืม
ซึ่งผมก็พยายามหาซอสอื่นในการหาความรักแหละแต่อีกข้อเสียคือว่าผมอะไม่เคยอยู่กับที่เลย ซึ่งก็คือ 13ปั๊บ13 คือเพิ่งรู้ว่าแฟนคืออะไรอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ต้องย้ายไปที่อเมริกาแล้วซึ่งจริงๆผมแบบไปกลับไปกลับมันชีวิตผมค่อนข้างไม่แน่นอนมากตอนนั้นก็เลยแฟนตลอดเวลาที่ผมผ่านมานะแฟนแบบผมเคยมีแฟนจริงจัง3คน
ก็เลย
โอ้
3คนนะ3คน long distance หมดเลย
คืออะไรวะ
ลอง คบทางไกลคบทางไกล
อ๋อ อ๋อ
คบทางไกลหมดเลย
อ๋อคบทางกาย
คบทางไกลหมดเลยใช่คบทางไกลหมดเลย
ขอโทษนะบางทีเรา อาจ
ใช่
อ่
จะไม่ถนัด
ใช่ใช่
าไม่ถนัด
ใช่ซึ่งจริงตอนนั้นคือผมพบคนหนึ่งที่มาเก๊า
อ่า
แล้วผมก็ต้องบินมาที่อเมริกา
อ๋อทางไกล
ทางไกลใช่ซึ่งมันผม3คนผมคบทางไกลทั้ง3คนเลยก็คือคนแรกประมาณอยู่ที่ประมาณ2ปีครึ่งคนที่ 2 5ปีคนที่3
อ่า
6ปี
แล้ว
นี่คนนี้คบนะชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง คบทีชั่วโมงครึ่ง
บางทีก็ต่อบางที
บางทีก็ต่อ
อีกชั่วโมงครึ่ง
เขาเข้าใจมาถามเขาเข้าใจไหม You understand?
ผมดูรายการเขาบ่อยครับ
โอเคเขา get เขา get
คือถ้าเป็นภาษาก็ please again
Please again.
อีก please please คุณรักแบบ ห่างทางไกลอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำให้คุณ ต้องแยกจากเขา
Far away.
คือจริงๆผมว่า2คนแรกใช่แต่คนสุดท้ายไม่ใช่ทุกครั้งที่ผมมีความรักนะ
มันส่วนใหญ่คือระยะทางเหรอ
ผมมักจะเป็นคนบอกเลิกผมมักจะเป็นคนบอกเลิก
เอ้า
เพราะ
ทุกครั้งเลยเพราะว่ามันนักคือทุกครั้งอะผมเรียนรู้ทุกครั้งนะว่าจริงๆแบบหลายสิ่งหลายอย่างมันเราไม่ควรมองข้ามคือหลายๆอย่างที่เราเคยผ่านมาผมก็เลยเข้าใจว่าแบบบางสิ่งบางอย่างอะ
because
พอเราสมมตินะครับว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่างไปที่เราไม่ชอบเราตัดสินใจว่าแต่ไม่อยากทะเลาะว่ะไม่อยากพูดเรื่องนี้มองข้ามไปเฉยๆไปแล้วกันแต่
อืม
over time สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นปัญหาเรื่อยๆที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยก็เคยทำมาแล้วคุณก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมครับอยู่ดีๆเราเป็นไรปั๊บผมก็เขาจะบอกว่าอ้าวที่ผ่านมา2ปียังไม่เห็นบ่นเลยถ้าอยู่ดีๆถึงเป็นไรไอ้ก็เลยเข้าใจ over time ว่าแบบสิ่งที่สำคัญในชีวิตคู่อ่ะมันคือ language of love ต้องสำคัญภาษาความรักต้องเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่เรา value ต้องเหมือนกัน2คือว่าเขาต้องรักตัวเองมากกว่าเขารักผม
อืม
เพราะว่าถ้าผมคือทุกอย่างของเขาอ่ะมันกดดัน ตรงนี้ว่าแบบเหมือนกับอยู่ไม่มีผมแล้วเขาอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะลำบากอีกอันหนึ่งและสามก็คือจริงๆ value อ่ะคือสุดท้ายอ่ะผมว่ารักอ่ะรักอยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับภายนอกอ่ะผมว่าตอนแรกคุณอาจจะชอบคนนี้เพราะว่าเฮ้ยเขาสวยใช่ไหมครับอะไรเขาดูดีใช่ไหมครับแต่ long term แล้วอ่ะคุณจะมองข้ามตรงนั้นไปสิ่งที่สำคัญจริงๆมันคือข้างในจริงๆความสวยมันคือเขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่เสื่อม
อืม
ทำไมความสวยเป็นสินทรัพย์ที่เสื่อมเพราะว่าร่างกายเราอ่ะมีแต่แก่ขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เราไม่สามารถสวยขึ้นได้ใช่ไหมครับ so เราต้องมองสิ่งอื่นที่เป็นทรัพย์สินที่ appreciate ครับก็คือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจริงๆซึ่งมันต้องไม่ใช่ภายนอกเพราะภายนอกเนี่ยมีแต่เสื่อมลง
อืม
ใช่ไหมครับ
ต้องข้างในเนี่ยคนเราเนี่ย
so ผมเนี่ยทุกอย่างที่ผมพูดอะมันเรียนรู้มาเรื่อยๆจากแบบหลายๆครั้งที่ผมเคยพลาดมา
อืม
แล้วผมเป็นคนที่คบแล้วผมแบบจริงจังมาก คือผมคบทีผมคบนานเพราะผมแบบต้องบอกตรงๆจากใจเลยนะ ผมไม่ค่อย get ว่ะคนที่แบบมีชู้แบบ
อืม
คุยหลายคนเนี่ย มัน <coughs> ไม่
เชิญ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 ต่อเชิญต่อเชิญต่อเชิญต่อพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
หมาย ถึงตอนไม่มีแฟนอ่ะ
อ่า
อ่า
เข้าใจนะแต่หมายถึงแบบมีแฟนแล้วอ่ะ
อืม
แล้วแบบคบคนอื่นอ่ะอันเนี้ยผมไม่ get เลย
อืม
เพราะว่า มันเหนื่อยนะผมก็รู้แหละว่ามันมีคนทำอยู่แล้วผมก็เห็นแบบโหมือถือ3เครื่อง
อืม อืม
อ่า
เดี๋ยวนอนก็ต้องนอนคนละเวลา
อืม
ต้องบอกว่าคนนี้นอนแล้วเอ้ยแล้วก็ ค่อยหาคนนี้อะไรเงี้ยมัน
อืม
โอ้โหมันซับซ้อนมากอ่ะ
มันน่าปวดหัว
แล้วมันน่าปวดหัวแล้ว commit กับทั้งสองคนสุดท้ายก็ต้องเคลียร์กันอยู่ดีแต่
อ่าวุ่นวาย
ก็ไม่รู้ว่าคือมันดูโอ้โหปวดหัวมากอ่ะคืองานการไม่ต้องทำแล้วอ่ะจริงๆแล้ว
อ่าจริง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 
ก็คือเอาเรื่องไปหมกมุ่นตรงนั้นแทนไปทำตรงนู้น
ใช่คือสำหรับผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจก็เลยถ้าผมคบใครอ่ะผมก็จะพยายามที่จะ commit ที่สุดซึ่งมันก็จะเป็นข้อเสียแหละว่าสำหรับผมเองผมก็อาจจะเป็นคนที่บางครั้งอาจจะควรบอกเลิกเร็วกว่านี้ แต่ว่าก็
อืม
รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่ามันจะ work วะ
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ผมอาจจะบอกว่าผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกันจริงๆแล้วผู้ชายอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอ่ะ
ครับ อืม
หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะควรบอกให้มันเร็วที่สุด
อืม
เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับผู้หญิงมันมีสิ่งเรียกว่า biological clock ซึ่งคือนาฬิกาสำหรับ ในเชิงของ biology อ่ะ
อืม
ผู้หญิงถ้าเกิน35จะมีลูกไม่ได้นะมันยากขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
มันไม่แข็งแรงแล้ว
ผู้หญิงใช่ผู้หญิงเขาแบบ28 29เนี่ยคือจังหวะที่เขาต้องมีความมั่นใจอันดับหนึ่งถ้าคุณไม่ชัวร์อย่าเสียเวลาเขาบอกเขาเลยดีกว่าคือผู้ชายอ่ะเดี๋ยว30
อืม
ไปได้เรื่อย
35 มันไปได้เรื่อยๆแต่ก็ไม่ควรนานเกินไปนะ
ไปเรื่อย
ควรมีลูกก่อนไม่นั้นคุณจะไม่ทัน
ๆครับ
ๆอ่า
ลูกเข้ามหาลัยหรือไม่เคยไม่ทันเจอหลาน
กำลังวางแผนอยู่ก็เป็นพวก
อ่าไปด้วยนะแบบ
สร้างแรงบันดาลใจ
มาแล้วเราคบใครเนี่ยเราสายเปย์ไหม support จ่าย
ก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เลยครับไม่เคยและผมก็แนะนำว่าไม่ควรด้วย
อืม
ทำไมรู้ไหมครับผมว่าผมคือผู้ให้อยู่แล้วล่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นแบบกินข้าวกันหรือว่าเขาอยากคือแต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าอย่างที่พูดครับผมอยากให้เขา
อืม
คบผมหรือว่ารักผมไม่ได้เป็นเพราะสิ่งที่ผมให้เขาแต่เป็นเพราะตัวตนผมจริงๆ
อ่า อืม
ใช่ไหมครับแล้วอย่างที่ผมพูดครับผมอยากจะ support ความฝันของเขาไม่ได้ความอยากของเขาใช่ไหมครับถ้าบอกว่าเขาคือเอ้ยเขาชอบกระเป๋าผมซื้อกระเป๋าให้ผมว่านี่คือความอยากนะ
อืม อ่า
แต่ถ้ามันคือเป้าหมายของเขาอย่างเช่นว่าความฝันของเขาคือแบบ เขาอยากจะอยู่ใน art gallery ผมก็มี support ว่าถ้างั้นผมจะพยายามแบ่งเวลาตรงเนี้ยทุกเสาร์เลย
อืม
ให้เวลาอยู่วาดรูปอยู่คนเดียวได้เลยใช่ไหมครับผมอยากจะ support ความฝันของเขา
อ่า
ที่มันเป็น long ที่มันเป็นระยะยาวจริงครับที่ไม่
ไม่ใช่ความอยาก
ใช่ระยะสั้นเพราะสุดท้ายแล้วกระเป๋าถามตรงๆนะกระเป๋ารถเสื้อผ้าพวกนี้ตอนที่คุณยังไม่ได้คุณตื่นเต้นแต่ตอนที่คุณได้แล้วตื่นเต้นอย่างมากก็วันสองวันแป๊บเดียวเดี๋ยว
อืม อืม
ก็ไม่อินแล้วใช่ไหมครับพี่หอยก็อาจจะแค่ชั่วโมงครึ่งแต่ว่า แต่หมายถึง
ผมบอกเลยนะ
ชอบ
จังหวะเขาแม่งนรกจริงๆนะเขามีจังหวะ
ชอบจังหวะแวะมากเลย ชอบจังหวะแวะมา เออ
พูดไปแล้วก็
ใช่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 
มี เลี้ยวยูเทิร์นมา
อ่า
แล้วแตะอยู่นั่นแหละรัชดาอีกแล้วรัชดาอีกแล้ว
อ่า ทำให้บรรยากาศมันไม่เครียด
ผมเรียนรู้จาก master ของผม
อ่า
ผมบอกแล้วไอด
ผมไม่เคยเห็นคุณแบบนี้
อลผม
นี่
เลยนะ
บอกแล้วไอดอลผม
แล้วเขาเปย์หนักมากเขาเปย์รถเปย์บ้าน
จริงเหรอ
ตู้เย็น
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 ทำไมต้องเปย์ตู้เย็นด้วย
ทีวี ไมโครเวฟ
มันมีหลายคนใช่ไหมถ้าคุณให้บ้านให้รถมันได้น้อยแต่ถ้าสมมติเป็นตู้เย็น
แล้วเขาวางตู้เย็นไว้ไหนอะ
เขาวางตู้เย็นไว้ในห้องเขาไงคอนโดเขาหรือเขาจะเห็นผมทุกวันแล้วเขาจะเปิดตู้เย็นและความเย็นและความอะไรอย่างเงี้ยความสุขมันจะเข้ามาสู่ตัวเขา
ห้องเขาไง ใช่ แล้วตู้เย็นอ่ะมันไซส์เดียวกับไอ้หอย
ใช่
เวลาตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนมันจะเท่ากับไอ้หอย
แล้วเวลาเลิกอะ
แล้ว
เอาตู้เย็นคืนปะ
เอาแค่ magnet คืน ต้องบอกเลยนะฮะว่า
ครับ
โอ้เขาเป๊ะนะ
ผมเนี่ยผมดังมากเลยตอนที่ผมแจกไอ้ตู้เย็นน่ะ
ใช่
ผมไปเดอะมอลล์
นี่คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง
จริง
ผมไปเดอะมอลล์นะฮะแผนก power buy นะฮะผมยังไม่ถึงชั้นเขาเลยผมอยู่แค่ชั้นใต้ดินผมขึ้นมาเขาเห็นหัวผมพี่หอยเอากี่คิว
แล้วผ่อน 0%
0%
ผ่อน 0% แล้ว
0%
นี่
ก็ผ่อน
ก็เป็นภาระไปก็เป็นภาระไป ใช่ไหมคุณจะเข้าเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะคุณเป็น financial ด้วยอะไรคุณต้องวางแผนครับ
อย่างเงี้ยเอาเขา 0% เงี้ยเขาชอบ
ดีครับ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 
ดีครับ
ก็อย่าทำอีกนะครับอย่า
อย่าทำ แล้วคุณเป็นอย่างเงี้ยเวลาคุณเกี่ยวกับความรักคุณวางแผนมันไหมวางแผนมันต้องเป็น1เป็น2เป็น3ไหมในเหมือนการที่คุณทำงานเพราะว่าคุณมีหลักการในการเป็น step ไป step มาอย่างนี้
คือสำหรับผมว่าผมเรียนรู้กับทุกความรักเนาะผมเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรักธุรกิจผมว่าทุกอย่างมันบทเรียนให้กับผมคืออย่างที่ผมพูดนะครับผมแนะนำทุกคนผ่านกล้องนะครับผม คุณรู้ไหมทุกคนครับผมไม่อยากให้คุณมีแฟนเป็นเพราะคุณเหงาแต่ละคนอ่ะอยากจะมีแฟนเพราะเขาเหงา เขาเลยตัดสินใจที่แบบถ้างั้นคนข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เข้าไปเลยดีกว่าผมว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเพราะเราตัดสินใจที่เรามีแฟนเพราะแค่เราเหงา มันมี case study หนึ่งซึ่งคือวิจัยแบบจริงจังของ Harvard เลยนะเขาลองสัมภาษณ์กับหลายพันคนเลยนะบุคคลที่มีความสุขที่สุดอ่ะ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะของการมีความสุขในชีวิตจริงๆอ่ะคือชีวิตคู่คือไม่ใช่ธุรกิจสำเร็จไม่ใช่เงินทองไม่ใช่อะไรนะชีวิตคู่คู่คุณอ่ะเป็น X factor ที่สำคัญที่สุดสำหรับความสุขสมการของความสุขเลย
ถ้าสมมติเมียไปอยากไปเที่ยวบาร์โฮสรู้สึกยังไงถึงอยากไปเที่ยวบาร์โฮส
ผมว่าจริงๆผมว่าผู้หญิงทุกคนครับผู้ชายก็รวมด้วยนะครับจริงๆทุกคนก็อยากจะวัยรุ่นอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับไม่มีใครอยากรู้สึกแก่หรอกครับใช่ไหมครับผมว่าภรรยาเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกไม่ได้คิดนอกใจอะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่าสุดท้ายอยากจะรู้สึกเด็กอีกรอบหนึ่งอ่ะ แล้วก็เห็นนะครับว่าผู้ใหญ่หลายๆคนอ่ะ60กว่าอย่างเงี้ยอยากจะคบเด็กเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขาอยากรู้สึกเด็กอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเราไม่อยากแก่เด็กอะอยากเป็นผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่อยากเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งมันคือการทำให้การที่คบเด็กอ่ะหรือว่าการที่ไปสถานที่ที่มีเด็กๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังสาวอยู่นะ ใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นมันเป็นส่วนสำคัญนะครับ
ครับโอ้โห
ผมว่าวันนี้ถ้าเราคุยกันนะผมว่าได้เวลาว่าเรารวมตัวไปเที่ยวกันดีไหม
ไม่เอารัชดานะ
อ๋อไม่เอานะ
ไม่เอารัชดานะนี่คือจริงๆไหมเนี่ยไอ้ไม่รู้คือตอนนี้ไอ้เริ่มไม่ get แล้วว่ามันคือ character หรือไม่คือความจริงวะ
มันทั้ง character แล้วก็เรื่องจริง
ถ้างั้น I ถาม you เลย I อยากรู้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ you ไม่เบื่อเหรอ
โอ้ยคำถามดีเนาะ
เพราะว่า I ดูพี่หอยแบบตั้งแต่เด็กแล้วนะ แล้วมุกเนี้ยก็เป็นมุกแต่ตอนนั้นนะฮะ ก็แปลว่า you น่าจะ ทำมานานแล้วอะ
30 ปี
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่พอไม่พอ
เขาเป็นคนมักมากในกาม
เฮ้ยมันเป็นไม่ได้มนุษย์
จริงๆเขาเป็นคนมักมากในกาม
แล้วสุดท้ายเขา คนนั้นอะไม่รักพี่หอยจริงๆนะ เขาอยู่กับพี่หอยชั่วโมงครึ่งอะเพราะเงินพี่หอยนะ
นี่คุณรู้รายละเอียดมากกว่าผมเองนะ
ไม่ผมถามคือผมดูคุณมาเยอะลองจินตนาการดูนะเขาไม่รักพี่หอยจริงๆนะและพี่หอยไม่รู้สึกว่าอยากถูกรักบ้างเหรอ
ก็ถูกนะตอนนั้นก็อยาก
ตกลงคือเหงาหรือไม่เหงาเมื่อกี้บอกว่าไม่พอ
นี่คุณทนายไพศาลป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยจี้แบบจี้เลย
จี้เลย
อยากรู้ไงอยาก
จี้เลยมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกแค่นั้นเองว่ามันตอนนั้นมันรู้สึกยังไง
ไม่แต่หลังจากตอนที่เรากลับบ้านเรานอนคนเดียวอะไม่รู้สึกมันคงดีถ้าแบบ มีใครเป็นห่วง
คุณพูดแล้วผมรู้สึกละ
ไม่น้ำตา
รู้สึกแล้ว
น้ำตาคลอเลย ภาพแม่ขึ้นมาเลย ภาพแม่ขึ้นมาอยากกลับไปหาแม่เลยเหรออยากกลับไปหาแม่เลยเหรอ
คิดถึงแม่คิดถึงแม่ ในมุมมองของคุณแล้วกัน CK ถ้าน้องๆตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องความรัก แล้ว แม่งมูฟจากตรงนั้นไม่ได้คุณมีอะไรอยากจะบอกพวกเขา
คือผมว่าเสียใจเป็นเรื่องปกติครับ so อย่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แปลกตอนที่เราเสียใจเสียใจเป็นเรื่องปกติครับ so เห็นว่าที่คุณอกหักอะเสียใจให้มันเต็มที่ร้องไห้มันเต็มที่แต่อย่านาน เพราะสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับคุณเปลี่ยนความคิดของเขาไม่ได้คุณเปลี่ยนความรู้สึกของเขาไม่ได้และจริงๆควรขอบคุณที่เขาไม่เสียดายเวลาเรามากกว่านี้ ใช่ไหมครับเราจงมองไปข้างหน้ามากกว่านะครับเราอย่าเสียใจนานเกินไปแต่เสียใจได้เสียใจไม่ผิด เสียใจได้เสียใจให้เต็มที่เลยแต่อย่าลืมว่าข้างหน้ามันจะดีขึ้นเสมอเป็นเพราะว่าอันนี้คืออกหักใช่ไหมครับมันมีแต่ดีขึ้นครับเนี่ยเราอยู่จุดต่ำสุดละมันก็จะมีแต่ดีขึ้นเท่านั้น
ครับ
สเปคมีมั้ยสเปค
สเปค
สเปคมีมั้ยสเปค
คุณละพูดเลยทุกอย่างพูดไหลเลยเนี่ยพอตอนนี้
แป๊บนึงขอน้ำหน่อยคอแห้ง อันนี้ผมขอพูดตรงๆจากใจนะ
อันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลย
ไม่ได้สตรอเบอรี่นะครับนี่จริงๆนะครับผมไม่ได้มีสเปคภายนอกจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าผู้หญิงสวยอะ มีสวยได้หลายแบบ ผิวคล้ำก็สวย ผิวขาวก็สวย หมวยก็สวย ไม่หมวยก็สวย ลูกครึ่งก็สวย ผมสั้นก็สวย ผมยาวก็สวยใช่ไหมครับ สูงก็สวย ไม่สูงก็สวย ผมว่าสวยคือสวย ผมก็เป็นผู้ชายเนาะ ผมก็แน่นอนผมก็ชอบผู้หญิงสวย
ถูก
แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมผมไม่ได้มีแบบต้องสวยแบบนี้เท่านั้น ผมว่ามันไม่ได้มีว่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเดี๋ยวนี้แบบมันสมัยใหม่มากๆแล้วอะผมว่าสวยคือสวย แต่ผมมองลึกไปกว่านั้นมากกว่าว่า ผมต้องการคนที่รักตัวเองมากกว่าผม และมีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนมากๆว่าเขาอยากที่จะทำอะไร
อืม
ถ้าเขาบอกผมว่าเป้าหมายของเขาคือ
อ๋อ
แต่งงานมีลูกผมอาจจะไม่ได้ชอบ
อ่า
ผมรู้สึกว่ามุมมองก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันอยู่ในยุคนี้
อ่า แบบหนึ่ง ใช่ใช่
นะครับแล้วเราติดตามคุณได้ที่ไหนได้บ้างครับ
อ๋อ ก็TikTok IG Facebook YouTube CK Fastwork ครับ
พิมพ์คำ
CK Fastwork ครับ
CK Fastwork
ลอง search ดูครับ แต่ว่าอย่าไปเผลอไลค์เผลอคอมเมนต์เผลอแชร์คุณจะเห็นผมไม่หยุดเลยครับ ผมจะหลอนคุณไปทุกที่เลย แต่ต้องบอกว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วผมก็ไม่เคยพูดเรื่องความรักที่ไหนเลย
ครับขอบคุณมากๆครับ
คือผมไม่เคยพูดเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนเลยนี่คือรายการแรกจริง ๆ
ครับ
แค่ช่องผมคนก็บอกว่า CK จะอยู่ทุกวงการเลยเหรอก็เลยแบบผมว่าความรักอย่าเลยอันนี้ไว้ก่อน แล้วผมก็รู้สึกว่าความรักผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ expert คือผมไม่ได้รู้จริงแหละ
ครับ
อืม
เป็นเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ล้มเหลวเรื่องความรักใช่ไหมครับก็ถ้าผมไม่ล้มเหลวผมก็คงมีลูกแต่งงานไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าผมเองก็ค้นหาอยู่และที่ผมพูดไปไม่ได้สอนนะครับที่ผมพูดไปก็แค่แบบเป็นประสบการณ์ชีวิตของ
อ่า
มุมมองแล้วกัน
ผมที่ผมจะใช้กับตัวเอง
ครับ
และผมก็เผื่อเป็นมุมมองให้ที่ทุกคนทำมาใช้ได้ครับอย่างเงี้ยครับ
นะ
ขอบคุณ CK เจิงครับ
CK ขอบคุณมากครับเก่งมากเก่งมากชื่นชมชื่นชมเด็กรุ่นใหม่
ขอบมาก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  ขอบมากขอบมาก
นี่นั่งสบายอะเด็กเพลินเลย
สบายมากเลยอ่ะโอ้ยที่ดีใช่ไหม
สบายมากโอ้
ถ้าใครอยากได้นะฮะเหมือนแบบคุณ CK เจิงอย่างนี้นะฮะนี่ข้างล่างนี้เห็นไหมข้างล่าง นี่ <laughs> ขึ้นกราฟิกฮะขึ้นกราฟิกอยู่เขารู้อยู่แล้ว
อ๋อข้างล่างนี้
ข้างล่างนี้
อ๋อเขาข้างล่างนี้ผมก็ข้างล่างไหนวะ
เขาขึ้นคำนี้เขาขึ้นมุกนี้
โอ้ยนี่ จริงจังซะแล้ว ไอ้นี่บอกข้างล่างนี่หาใหญ่เลยวะข้างล่าง
ข้างล่างไหนวะ
บ้าจริงเชียว
ไหนวะ
ขายของให้โกอี้เขานิดนึงแล้วกันครับผมว่าอันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะนี่ผมพูดตรงๆนะผมจะบอกคุณนะครับโกอี้เป็นส่วนสำคัญมากๆของชีวิตทำไมรู้ไหมครับเป็นเพราะว่าคุณน่าจะนั่งมากกว่าที่คุณยืนส่วนใหญ่นะกันนะ
ใช่ใช่
และเผลอๆคุณนั่งมากกว่าที่คุณนอนด้วยก็แปลว่าจริงๆท่านั่งคุณอ่ะมันมีส่วนสำคัญมากๆนะ
ใช่
เพราะว่าไอ้ท่านั่งเนี่ยหลายๆคนแบบห่อไหล่จริงๆผมก็มีปัญหาเรื่องห่อไหล่แต่คือถ้าเรานั่งแล้วสามารถหลังตรงได้ posture เราดีขึ้นได้จริงๆหลายสิ่งหลายอย่างมันราบรื่นมากขึ้นครับ ก็เลยดูแลสุขภาพมันก็ลงทุนกับสุขภาพเข้าใจว่ามันไม่ถูกแต่มันลงทุนกับสุขภาพครับ
ครับ
อย่าลืมให้โอนให้ผมด้วยนะคอมมิชชั่น
รู้นะมันรู้นะ